เออเวลาเราจัด อันนี้เราจะมีปัญหาว่าเราควรจะจัด เอ็ม ซี พี joint ยังไง จัดให้เหยียดไว้ จัดให้งอไว้ งอไว้สักเท่าไหร่ดี ถ้าสมมติเราบอกเราต้องการทำ Dynamic พี ไอ พี Extension Splint เราควรจะ immobilize เอ็ม ซี พี joint เพื่อให้แรงดึงไปกระทำที่ พี ไอ พี joint แล้วถามว่าเราจะจัด position ของ เอ็ม ซี พี joint ไว้ในท่าไหน full extension flexion ท่าใดก็ได้ แต่ในท่า flexion เพื่ออะไร เหตุผล ทำไมถึงจัดไว้ในท่า flexion นะ Why ทำไมต้องเป็น flexion ส่วนหนึ่งก็ในในอาจจะในแง่ mechanic คือถ้าเราจัดมุมนี้งอไว้การเลื่อนไหลของตัว base อะ บางทีไหลมันไหลตามแรงดึงนะ มันจะมีการไหลของ splint หรือจะมีไอ้ตัว เอ็ม ซี พี flexion splint อะที่เราจะเกิดปัญหาว่าตัว base มันถลายออกไปชนกับ เอ็ม ซี พี joint ไอ้นี่ก็เหมือนกันถ้าเราไม่ล็อก เอ็ม ซี พี joint ไว้ดีๆ มันก็อาจจะถลายไอ้ตัว base ทั้งทั้งชิ้นเนี่ยมันถลายแทนที่มันจะมีแรงดึงมันมีแรง แรงเลื่อน แรงเลื่อน ถ้าเราไม่ล็อก เอ็ม ซี พี joint ไว้ในท่างอ กับอีกอันหนึ่งในแง่ของการต้องการให้ตัว long extensor หรือ extrinsic extensor ไปทำงานในการช่วยเหยียดตัว พี ไอ พี joint ได้ดีขึ้น เราควรจะจัด เอ็ม ซี พี ให้อยู่ในท่า flexion เพื่อให้เกิดแรงตึงต่อตัว long extensor long extensor จะได้มีแรงดึงส่งไปที่ตัว พี ไอ พี joint ดึงให้มันเหยียดได้ดีขึ้น มันก็เป็นเหตุผลที่ควรจะจัดตัว เอ็ม ซี พี joint ไว้ในท่า flexion ซึ่งส่วนใหญ่ก็ควรจะอยู่ในท่าประมาณไม่เกิน functional position เออเดี๋ยวจะพูดต่อไปว่า functional position ของ เอ็ม ซี พี joint ควรจะเป็นเท่าไหร่ เพราะใน splint หลาย ๆ อันที่เราเราเราจัดส่วนใหญ่เราก็จะจัด เอ็ม ซี พี joint flexion อยู่ในมุมที่เป็น functional position หรือท่าเตรียมใช้งาน ทีเนี้ยถ้าเราเคยทำเองเนี่ย หรือไปร่วมจัดกับ therapist เนี่ยเราจะมีปัญหาตรงนี้เยอะเลยนะ บางอย่างนี่เราไม่อยากจะทำเลย จัด เราเคยทำที่มีปัญหาเยอะก็คือเดี๋ยวก็จะมีรูปคือ ไอ้ dynamic splint สำหรับ radial nerve ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะไม่ล็อก wrist แล้วเราเอาตัว dynamic เป็นตัวดึงทั้ง wrist ทั้ง เอ็ม ซี พี จากที่มันพอดีเนี่ยมันยากมากเลย กรณีที่เป็น substitute คือใส่เพื่อทดแทนกำลังกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงก็คือให้แนวแนวแรงดึงมันทำไปจนถึง ตำแหน่งที่เป็น functional position ก็คือดึงไปจนถึง neutral position แต่กรณี correct fix deformity บางทีเนี่ย tension ที่เราตั้งเนี่ยมันต้องให้เกิดผลในการควบคุม collagen alignment โดยที่ไม่เกิด tissue damage บางทีเนี่ยไอ้ที่มีปัญหาคืองกอ่ะความงกตั้งมันเต็มที่เลยเอา maximal tension เสร็จแล้วคนไข้ก็ใส่ไม่ได้งั้นพวกนี้เราก็ต้องให้มัน balance กันระหว่าง control collagen alignment ให้มีการยืดตัวของพวกคอลลาเจนในขณะเดียวกันไม่เกิด damage กับตัว soft tissue อันพวกนี้ก็ต้องตั้งให้เหมาะสม ส่วนใหญ่ก็คือหลักการก็จะเป็นยังไงนะหลักการ Moderate tension long duration ใช่ปะก็ต้องอธิบายคนไข้ว่าให้ปรับให้แนวแรงดึงมันไม่ไม่ต้องเต็มที่นะ แต่ให้ใส่ได้นานๆ อย่างน้อยในวันแรกก็ควรจะสักประมาณครึ่งชั่วโมง ควรจะ tolerate วันแรกๆอาจจะ ยี่สิบ นาที เพราะไม่ชิน แต่ไม่ควรจะน้อยเหลือแค่ ห้า นาที แสดงว่า tension ที่ตั้งไว้เยอะเกินไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็คือหลักการที่บอกว่าต้องปรับเปลี่ยน Dynamic Traction ให้มันทำมุมฉากกับส่วนที่ต้องการให้มีการขยับเคลื่อนไหว ตามการเคลื่อนไหวของข้อที่ดีขึ้น อ่าทีนี้มาถึงเวลาเราจะสั่ง splint หรือ design splint หนึ่งอันเราต้องมีคำถามอะไรบ้าง ก็ต้อง ตั้งคำถามคือจะใส่ splint ไปเพื่ออะไรใช่ปะถ้าจะ immobilize ก็คิดไม่ยากก็ต้องทำเป็นได้แค่ static splint แต่ถ้าต้องการ increase motion เนี่ยเราดีไซน์ได้หลายแบบ จะทำ serial static dynamic หรือ static progressive ก็ได้ ถ้าต้องการให้ทำงานแทนกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงหรือชดชดเชยฟังก์ชันหรือ motion ที่เสียไปก็มักจะเป็น dynamic splint ใช่ปะใช้เพื่อ weakness ส่วนใหญ่จะเป็น dynamic มีส่วนหนึ่งที่ทำเป็นแค่ static แต่ static เนี่ยอย่างที่บอกมันมีข้อเสียคือ มันไม่ได้train muscle ที่ weak เลย มันจะอยู่กับที่ตามตำแหน่งที่เราตั้งเหมือน radial nerve อะถ้าเราทำเป็นตัว static dorsal cock up splint มันไม่ได้ train wrist extensor เลย นั้นแนวโน้มจริงๆ ถ้าไม่มีปัญหากับ therapist เขาก็บอกว่าถ้าเป็น substitute for weakness ควรจะทำเป็น dynamic เพื่อจะได้ train muscle ที่ weakness ไปด้วยขณะที่ใส่ splint ไม่ควรทำเป็น static นั้นหลักการคือ dynamic ก็เหมาะกับพวกเนี่ย substitute for weak muscle แล้วก็ สมัยเรามาแรกๆเรามีปัญหานั้นจะทำแค่ hand splint wrist hand splint เอาใส่แค่ไหนดีวะ ใช่ปะไม่รู้เคยเกิดเคยเกิดปัญหาว่าจะใส่ยาวใส่สั้นใส่แค่ไหนดีแล้วส่วนใหญ่เราก็ต้องถามว่าแล้วเราเวลาเราใส่ถ้าเรา cover wrist ไปแล้วมันมีประโยชน์อะไรไหมมันช่วยทำให้ motion ของตัว distal segment ที่เราต้องการให้ขยับมันดีขึ้นไหมประสิทธิภาพหรือ mechanic มันดีขึ้นไหมหรือช่วยทำให้ stability ของตัว distal segment ดีดีขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันมีผลก็ควรจะ cover wrist ถ้าใส่ไปแล้วมันก็ไม่ได้มีผลอะไรดีขึ้นกว่า ไม่ใส่ cover wrist ก็ไม่ต้อง cover wrist เพราะหลักการของใส่ splint ก็คือให้มัน bulky น้อยที่สุดเทอะทะน้อยที่สุด ใส่ให้มันสั้นที่สุด นั้นส่วนใหญ่เราก็ต้องเนี่ยจะทำแค่ไหนดี hand splint wrist hand splint เราก็ต้องมานั่งพิจารณาตรงนี้ว่ามันจะส่งผลด้าน mechanic มากน้อยแค่ไหน ก็อันนี้ก็พูดไปแล้วก็คือต้องมานั่งพิจารณาว่า โดยเฉพาะทำ dynamic เนี่ยจะต้อง stabilize joint ไหนไว้ไหนไหนไว้หรือเปล่าเพื่อทำให้แรง dynamic traction ส่งผลต่อส่วนที่เราต้องการเต็มที่ แล้วก็เดินไปบอก therapist ว่าต้องการดีไซน์แบบนี้ ใส่ด้าน volar หรือด้าน dorsal ดี ส่วนใหญ่ถ้าใส่เพื่อ immobilize ไม่ได้ต้องการฟังก์ชันอะไร ก็ส่วนควรจะใส่เป็น volar splint เพราะเรารู้รู้อยู่แล้วว่าด้าน volar side มันจะ tolerate ต่อ pressure ได้ดีกว่า เราไม่ต้องการเอาไปทำฟังก์ชันอะไรก็ใส่เป็น volar แต่ถ้าถ้าใส่เพื่อ substitute หรือ increase motion มันก็ขึ้นอยู่กับเราต้องการเพิ่ม flexion หรือ extension ก็ต้องใส่ตามแนวแรงดึงที่เราต้องการ ถ้าจะเพิ่ม flexion ก็คงต้องทำเป็น volar splint extension ก็ทำเป็น dorsal splint จริงๆเดี๋ยวพูด splint พูดอีกทีหนึ่งว่า พอไปอ่านมาแล้วเออมันไม่ มันอาจจะไม่ใช่ ทีนี้พูดถึงว่าเวลาเราต้องการเพิ่ม motion อย่างที่บอกเราจะดีไซน์เป็นเอ่อ serial static dynamic หรือ static progressive เราพิจารณาจากอะไร ก็คงต้องดูจาก เขาเรียกอะไร degree กับ duration ของ stiffness มันเป็น chronic หรือ acute stiffness ติดมากติดน้อย แล้วก็ ขึ้นอยู่กับตัวจอยที่มีปัญหาแล้วก็มุมติดใช่ปะมุมติดน่าจะส่งผลต่อดีไซน์ splint ที่เห็นชัดๆ ที่พูดเสมอคือตัว พี ไอ พี joint flexion contracture มุมติดที่ต่างกันไปการสั่งประเภทของ splint ก็จะต่างกันไป ที่พูดถึง dynamic dynamic จะมีข้อดีในแง่สามารถที่จะ adjust มุมแนวแรงดึงไปได้เรื่อยๆ เพื่อ correct position เพราะฉะนั้นในมุมติดที่ค่อนข้างเยอะ หรือค่อนข้างเออในมุมติดที่ค่อนข้างเยอะก็ควรจะใส่เป็น dynamic splint ก่อน เพราะมันจะสามารถปรับตามมุมที่มันดีขึ้นไปได้เยอะกว่า range มันเยอะ แต่ข้อเสียของ dynamic ก็คือมันเถอะทะใส่แล้วคนไข้จะใช้งานมือไม่ได้เลย นะเวลาเราสั่ง dynamic ไปให้คนไข้อันนึงเนี่ยคนไข้บอกจะใส่ได้เฉพาะช่วงที่ไม่ได้ใช้งานมืออะไร เมื่อไหร่จะใช้งานมือก็ต้องถอดออกเนี่ยมันมีปัญหา